แอบดูจิ๋มม้าด้วย นะครับดู
อย่ามั่วไม่ดีนะไม่ดีนะมั่ว
ดิ มา นี่มาดูนี่ จิ๋มม้านะครับจะบวมๆนี่นะ มาใกล้ๆเห็นชัดไหม จิ๋มจะบวมๆนะครับนี่นะครับแล้วก็จะเป็นคราบอย่างนี้นะบวมๆ ก็คือ
อีทำอะไรของเขาอ่ะไม่ดีนะ
ไม่ใช่เอะอะไปจับจิ๋มม้าคนอื่นนะมันโดนดีดนะท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะดำน้ำยิงปลาป่วนหญ้าแพงโกล่าป่วนสาระขี่ม้าแอลป่วนผีและตกปลานะจ๊ะ โอ้ย เป็นไง ฮะอยากออกแล้วใช่ไหม วันนี้ ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยเลยวันนี้ไปฝึกม้าใหม่มานะครับ วันนี้ไปฝึกม้าให้อัยการปูมาม้าน้อยเดี๋ยวรอดูคลิปนะครับกับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot จะไปไหน <laughs> หรอจุ๊บก่อน เอ้ย ไป เชิญเลสโก ไป ตูด ไปกันปูไป ปูไปวิ่งไป ไปปูไป ไปวิ่งไปวิ่ง มานี่สิ ไปด้วย มานี่ มึงมานี่ <laughs> กอดคอเหมือนเพื่อนเลยเว้ยไปออกไป ไป ไปออกไป ไปมาฉาบไปนู่นเอาน้องออกมาแล้วไปออกมา ไปออกเร็วเร็วสิ ออกไป ออกไป ดันตูดมาดันตูดมาเข็นเข็นเข็น ไปนู่นเลยเดี๋ยวนี้ปล่อยแม่ออกไป ไม่ต้องห่วงหรอกแม่ได้ออกแน่เดี๋ยวแม่ต้องอันนี้ก่อน โอ้ปวดละปวงละ
ไอ้ก้านภูนี้เกิดหน้าฝนใช่ไหม
ไม่แล้วเกิด
แล้ว
แล้วไม่พอเกิดทะลุคอกด้วยมันไหลออกคอกนู่นแฉะๆนะ
ทำไมให้มันเกิดหน้าฝนอ่ะ
เอาไม่กูไม่ใช่ผัวไอ้ขวัญนี่จะได้สั่งได้ ว่าจะเอาหน้าไหนหน้าไหน
แล้วทำไมถึงตอนนั้นถึงเอาไอ้ขวัญไป ผสมพันธุ์อ่ะ เอาไปผสมพันธุ์หน้าฝนอ่ะทำไมต้องเอาไปอ่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นฮีทพอดี ไอ้ขวัญเป็นฮีทพอดีแล้วก็ทีเนี้ย
อ๋อ
พอเราเตรียมการอะไรเสร็จปุ๊บใช่ไหมเรากะได้เนี่ยเราก็เอาไปผสมพันธุ์ทันที มันก็เลย นี่แหละแต่ความจริงอะคำนวณได้ว่าม้าท้องก็11 เดือนแล้วก็เราก็ไปผสมพันธุ์ยังไงยังไงยังไงปุ๊บให้กะให้ลูกม้าเกิดได้แต่ทีเนี้ย คนอะมันไม่ค่อยซีเรียสกันหรอกเวลาแบบเป็นสัตว์เราพร้อมแล้วก็ไปผสมมันเกิดหน้าไหนก็ไม่ซีเรียสไง แต่ทีเนี้ยไอการเป็นสัตว์นั่นแหละคือตัวปัญหา
แล้วฮีทคืออะไรอ่ะ
ฮีทก็คือสัตว์ไงมันเป็นสัตว์
อ้าว แล้วนี่ไม่ใช่สัตว์เหรอเนี่ย
โอ้โหไอ animal
นี่มันก็เป็นสัตว์ไม่ใช่เหรอ
มันเป็นสัตว์เนี่ย
อ่ะแล้วมันคือยังไง
แต่โอ้โหขี้ จิ้งจก จิ้งจกขี้ใส่หลังม้า
แล้วมันคือยังไงอ่ะฮีทเป็นสัตว์
ฮีทคือภาษาอังกฤษฮอนฮูกสระอีทอทหารสัตว์เนี่ยก็คือสอเสือไม้กาดดอเด็กไม่ใช่วอแหวนกะลันนะไม่ใช่สอเสือไม้กาดต่อเต่าวอแหวนกะลันไม่ใช่สัตว์ก็คือสอเสือไม้กาดดอสัตว์สัตว์คำนี้แปลว่าการที่ เขาต้องการมีอารมณ์ที่จะสืบพันธุ์ทางเพศมีความต้องการทางเพศสูงก็คือ ม้าเนี่ยหรือสัตว์ทุกชนิดเนี่ยมันจะมีเวลาของมันเวลามันเป็นเมนนั่นแหละมันจะเป็นสัตว์ก็คือต้องการตัวผู้ต้องการผสมพันธุ์นะ
แล้วตอนนั้นมัน ที่ท้องไอ้ก้านภูนี่มันเป็นฮีทหน้าฝนใช่ไหม
ตัวนี้ก็จำไม่แม่นนะแต่ในการที่ เราจะสังเกตแล้วเอาม้าไปผสมพันธุ์เนี่ยมันสังเกตได้ไม่ยากนะครับถ้าเกิดใครที่เคยเลี้ยงม้าอยู่แล้วหรือเคยเลี้ยงสัตว์แต่วันนี้ผมจะมาพูดให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันว่า สำหรับมือใหม่นะที่ใครไม่รู้นะครับเพราะผมเองผมไม่ใช่ professional นะครับผมไม่ใช่เป็นโปรฝึกม้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมจะเอาความรู้ตรงๆเนี่ยมาพูดให้ฟังง่ายๆเนาะก็คือ เวลาที่ม้าต้องการจะผสมพันธุ์ทางเพศ นะครับหรือมีอารมณ์ร่วมหรือเอาง่ายๆนะครับ คนนี่แหละตัวดีอยากให้ม้าไปโดนปี้เพราะว่าอะไรเพราะเราอยากได้ลูกม้าใช่ไหมเราเลี้ยงม้าตัวเมียเราก็อยากได้ลูกม้าเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมีการเอาม้าเนี่ยไปหาตัวผู้สวยๆโครงสร้างใหญ่ๆบ้างลายด่างบ้างดำบ้างนะครับมันก็จะแล้วแต่เราต้องการทีเนี้ยเราจะดูยังไงนะครับว่าม้าเนี่ยมันเป็นสัตว์หรือมีความต้องการทางเพศแล้วนะครับก็คือเวลาเอาไปเนี่ยถ้าเรากะหรือคำนวณได้เราจะไม่เสียเงินเยอะนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบว่า เอาม้าไปฝากเขาเลี้ยงหลายๆวันเพราะว่ามันเสียตังค์นะเวลาฝากเขาเลี้ยงนะครับมันถ้าม้าสูงระดับเนี้ย160กว่าเนี่ยก็คือ วันละ200 บาทนะครับ แล้วถ้าคำนวณไม่ดีแล้วเอาม้าไปเนี่ยเราก็จะเสียเวลาอยู่นานเพราะว่าม้าเป็นสัตว์รอบนึงเนี่ย21 วันนะครับจะเป็นทีนึงเนาะ ก็นี่นะครับอาการที่ม้าเป็นสัตว์ เจ้าขวัญเนี่ยนะครับ เพิ่งมีลูกไปใช่ไหมเพิ่งหย่านมไปได้ไม่นานเนี่ยอาการที่เป็นสัตว์เริ่มแรกเลยวันนั้นอาบน้ำให้ก็คือพอจับนมเนี่ยนมจะบวมๆตึงๆพอจับปุ๊บเนี่ยจะมีกลิ่นของนมออกมานะครับอันนี้คือม้าเคยมีลูกแล้วนะแต่ถ้ายังมัจฉาเนี่ยยังไม่เคยมีลูกเนี่ย เรื่องของกลิ่นของน้ำนมเนี่ยไม่ค่อยมีแต่มันจะมีกลิ่นของมันมาอยู่นะครับเป็นนมๆหน่อยๆแต่ไม่มีน้ำนมหรือบวมอะไรมากมายนะครับ แล้ว อีกประการนะครับก็คือ ม้าเวลาเป็นสัดหรือมีความต้องการทางเพศเนี่ย เขาจะฉี่ บ่อยนะครับเวลาฉี่แล้วเนี่ยเขาจะยกโคนหาง แล้วเวลาฉี่ออกมาเนี่ยมันจะมีมูกออกมาก่อนนะครับสังเกตง่ายๆเลยเวลาม้าจะใกล้ๆจะเป็นสัดหรือหัวเริ่มที่จะเป็นสัดนะครับเขาจะมีมูกออกมาเป็นข้นๆเหมือนกับมันตกตะกอนอ่ะเหมือนกับฉี่ที่มันตกตะกอนหรือไม่งั้นก็เหมือนน้ำปูนแดงที่แบบว่าที่มันเป็นขี้ขนุนอ่ะมันตกตะกอนนะครับมันจะมีคลิปอยู่ผมถ่ายคลิปไว้เมื่อกี้นะเดี๋ยวเอาให้ดู
นี่นะครับคือมูกนะครับ เวลา ที่ม้ากำลังเป็นฮีทนะครับ เป็นสัด ก็จะเป็นมูกแบบนี้นะครับ มูกข้นๆแบบนี้ นะครับ ก็ไม่ได้ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะครับ แต่เราสามารถสังเกตได้ ว่าม้ากำลังเป็นสัดอยู่นะครับ
นี่นะครับดูการยกหางนะครับ จะยกหางลอยอยู่แบบนี้นะครับ อาการแบบนี้ก็คือ พร้อมที่จะผสมพันธุ์ได้แล้วนะครับถ้า จิ้มก็คือติดแน่นอน แล้วนะครับ สักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มมีความต้องการสูงขึ้น ในกรณีที่ถ้ามีม้าตัวผู้อยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้าม้าตัวเมียฉี่แล้วนะครับในกรณีที่เป็นสัดเนี่ยตัวผู้น่าจะวิ่งมาหาเลยนะครับเพราะว่ากลิ่นฉี่จะเปลี่ยนไป ทำไมผมถึงรู้นะผมไม่ได้ไป ดมกลิ่นฉี่อะไรหรอกแต่คือเมื่อกี้เอาหญ้าให้นะครับแล้วจากประสบการณ์ที่เลี้ยงมาหลายปีเนี่ย ก็คือกลิ่นฉี่เขาเวลาเขาเป็นฮีทกลิ่นมันจะเปลี่ยนนะครับมันเหมือนกับว่ามีกลิ่นกระตุ้นกลิ่นแรกอ่ะ ให้ตัวผู้อยากจะสืบพันธุ์ทางเพศนะครับแล้วถ้าอยู่ในบริเวณนี้ก็คงปี้กันแน่ๆล่ะ เอาเป็นว่านะครับ มาเรามาดูลักษณะการที่แบบว่า มันจะทำยังไงนะครับแสดงอาการจะเป็นอยู่ประมาณ7วันนะครับ แล้วถ้าเรา เช็ครอบสัดแล้วเนี่ยเราเอาไปถ้าเช็คแม่นเนี่ยก็คือใน7วันเนี้ยถ้าไปปุ๊บเป็นสัดใช่ไหม ก็เขาก็จะผสมพันธุ์นะครับ ให้ผสมเนี่ยวันเว้นวันเพื่อที่จะให้น้ำเชื้อของตัวผู้แข็งแรงนะครับแล้วก็ติดง่ายอย่างเจ้าขวัญเนี่ยไปครั้งเดียวติดเลย ไปครั้งแรกผสมรอบแรกนะครับติดเลย ก็ได้กันภูมานะครับลูกของ ไฮย่าไอ้จ้อยคิดอะไรกับม้าดีป่ะวะมึงมาแอบดูจีบม้าได้ไงเนี่ย
เปล่า เปล่า
แอบคิดอะไรเปล่า
เปล่า
ช่วงนี้ยิ่งเป็นฮอร์โมนวัยว้าวุ่นด้วยเป็นวัยรุ่น นี่นะครับลักษณะ ของม้านะครับเวลาเป็นฮีทเนี่ยช่วงนี้เขาจะยกบ่อยๆนะครับแล้วขนเขาจะฟูๆเหมือนแบบ จะยกช่วงนี้บ่อยๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจะมีการยกนะครับดูนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยเห็นไหมการยกเขาจะไม่เหมือนม้าทั่วไปที่แบบปัดแมลงคือทั่วไปเนี่ยจะไม่ค่อยเก่งจะไม่เก่งช่วงนี้นะครับแต่ม้าพวกนี้จะเหมือนจะยกเหมือนพร้อมจะเปิดอ้ารับ ความเสียสาวให้กับชายหนุ่มนะครับ แล้วก็เฮ้ยเจ็บ เดี๋ยวดิ แล้ว จิ๋มเขานะครับมาดูใกล้ๆมาดูจิ๋มนี่ แอบดูจิ๋มม้าด้วย นะครับดู
อย่ามั่วไม่ดีนะไม่ดีนะมั่ว
ดิ มา นี่มาดูดิ จิ๋มม้านะครับจะบวมๆนี่นะ มาใกล้ๆเห็นชัดไหม จิ๋มจะบวมๆนะครับนี่นะครับแล้วก็จะเป็นคราบอย่างนี้นะบวมๆ ก็คือ
อีทำอะไรของเขาอ่ะไม่ดีนะ
ไม่ใช่เอะอะไปจับจิ๋มม้าคนอื่นนะมันโดนดีดนะ อันนี้คือเราฝึกกันมาเราเลี้ยงกันมานะครับก็คือจับได้
ไม่ดีนะเราอ่ะ
ก็จิ๋มเขาจะบวมๆแล้วก็ จะเต่งๆนะครับนั่นคือเขายังเป็นฮีทอยู่แต่ไม่กี่วันนี้ก็คงจะใกล้หมดแล้วล่ะเป็นมาหลายวันแล้วนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าม้ามีฮีทแล้วถ้าเราไม่เอาไปผสมพันธุ์นี้มันจะเป็นอะไรไหม
สนใจนะเรื่องฮิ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 เนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็ ถ้าไม่ผสมพันธุ์เขาก็จะมีอาการแสดงความเป็นสัตว์แบบนี้โดยที่ เดี๋ยวเขาก็จะหายไปเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรไม่ไปถูทรงถูเสาไม่ไปถูกับใครเห็นหน้าผมเขาก็จะไม่มีอารมณ์ที่แบบดีดีอย่างนี้ไม่มีนะครับไม่มีมันจะไม่เหมือนแมวเหมือนหมานะครับเวลาเราขังไว้ในห้องเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมขังไว้คอนโดนะครับที่กรุงเทพ มันจะกึ่งตูดให้ใช่ไหมถ้าใครเคยเลี้ยงนะครับถ้าใครเลี้ยงหมาเนี่ยเลี้ยงแมวว่าขังในห้องอ่ะมันจะมีอาการที่แบบคันอย่างนั้นนะครับมันจะคันหิของมันนะครับแต่อย่างเงี้ยไม่มีนะครับก็ปล่อยปุ๊บมันก็จะวิ่งของมันไปเรื่อยเฉยนะครับแค่กินหญ้ากันไปก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับนมนะครับจ้อยเคยเห็นนมไหมครับ
เลยครับ
นมใครครับ
นมกล่องครับนมโรงเรียนครับ
โอ้แถไปเรื่อยๆนะครับ ก็เรามาดูนมม้ากันอย่างวันก่อนเนี่ยครับที่เริ่มเป็นฮีทเนี่ยนมจะตึงนะครับนี่นะครับนมเจ้าขวัญจะตึงนะครับอันนี้นมเริ่มคลายแล้วไม่ตึงแล้วนะครับเนื่องจากว่า เขาเริ่มใกล้จะหมดฮีทแล้วนะครับ อาการยกหางอาการอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มเบาบางลงแต่เมื่อวานเนี่ย โอ้โหหนักนะครับหนักมาก อันนี้ก็ยังมีหน่อยๆนะครับถ้าไปผสมพันธุ์ตอนนี้ก็ ฟาวนะครับเสียตังค์ฟรีต้องให้เขาเลี้ยงอีกประมาณ20กว่าวันนะครับในการเช็คฮีท ก็ค่อนข้างที่จะนาน แล้วที่สำคัญนะครับ เวลาที่เราจะ เอาไปผสมพันธุ์เราจะต้องตรวจเลือดก่อนนะครับขั้นตอนก็คือตรวจเลือดนะครับว่าไม่มีโรคติดต่อนะครับ แล้วก็ พอได้ผลเลือดปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วเราก็ ทำการเคลื่อนย้ายนะครับโดยที่ไปที่กรมปศุสัตว์ให้เขาออกนะครับใบมารับรองการเคลื่อนย้ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของทะเบียนรถนะครับของผู้เคลื่อนย้าย แล้วก็สมุดเล่มม้านะครับก็จะเป็นไปตามขั้นตอนของเขานะครับ และที่สำคัญเนี่ย ถ้าเช็คสัตว์สมมุติใช่ไหมคุณจะไปกันเนี่ยอย่างจะไป วางแผนละเจอพ่อม้าที่ถูกใจละอย่างเงี้ยก็ลองดูสัตว์นี้ก่อนนะครับให้สัตว์นี้หายก่อนสัตว์นี้หายปุ๊บเนี่ย นับไปอีก21วันประมาณนั้นนะครับในช่วงนั้นเนี่ยเป็นแน่นอนนะครับ แล้วเราก็ ตรวจผลเลือดเอาผลเลือด ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใกล้ๆเวลาปุ๊บเราก็ทำสมุดนะครับทำหนังสือเคลื่อนย้ายเลยนะครับจะดีกว่าแล้วพอไปถึงเนี่ยไปถึงฟาร์มหรือที่เราอยากจะผสมพันธุ์เนี่ย พอไปถึงปุ๊บม้าเป็นฮีทพอดีก็ปี้กันเลยนะครับก็ทิ้งไว้ประมาณ7วัน7วันแล้วถ้าฟาร์มไหนที่เขาใหญ่ๆพอนะครับแล้วก็มีเครื่อง อัลตราซาวด์นะครับเช็คลูกม้าได้ว่าม้าท้องแล้วอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะเช็คให้พอเช็คว่าติดแน่นอนมีลูกแล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายกลับนะครับ ก็นี่แหละครับ สิ่งที่เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการผสมพันธุ์ม้าแล้วจ้อยล่ะครับมีอะไรที่สงสัยไหมครับ
ไม่มีนะครับ
ฮะ
แล้วมีอยู่ข้อหนึ่งครับ
แล้วจ้อยเป็นฮีทได้ยังครับ
ยังครับ
จริงเหรอ
จริ
อมยิ้มทำไม
ง จริง
คันฮี่เลยยัง
ยัง
ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวผมจะเอานะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ออกตัวไว้ก่อนนะผมไม่ได้เป็นสัตวแพทย์นะครับ ผมไม่ได้เก่งนะครับแต่ผมก็สามารถที่จะแบบ เอาเรื่องใกล้ๆตัวเนาะเพราะว่าผมเคยไป search ใน YouTube แล้วมันหาไม่ได้บ้างนะครับหายากบ้างไม่ค่อยมีใครมาพูดกันนะครับก็เอามาฝากกันไว้แชร์กันไว้สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ที่กำลังคิดจะเลี้ยงม้าก็ให้เป็นข้อมูลกันไปนะครับหรือว่าใครที่อยากจะเอาม้าเคลื่อนย้ายไปนะครับแล้วก็บางทีบางครั้งก็ยังไม่เคยเนาะเลี้ยงจริงแต่แบบไม่รู้จะไปผสมกับใครเอ้ยเพิ่งเจอผู้ชายหล่อๆให้ลูกสาวอะไรเงี้ย เราก็จะได้เป็นความรู้กันไปนะครับแชร์แบ่งปันความรู้กันไปและสำหรับอีกหนึ่งข้อนะครับในการที่เราจะเอาม้าไปผสมพันธุ์ นั่นคือการ เอาม้าไปพาน ในที่นี้ไม่ใช่เอาไปเป็นอันธพาลนะครับพานในที่นี้ก็คือ เอาม้าตัวเมียเนี่ยนะครับ ไปหาตัวผู้ ไม่อย่างนั้นก็เอาตัวผู้ไปหาตัวเมีย แต่อย่าเอาม้าไปหาทอมกระดี้เพราะม้าจะไม่มีปฏิกิริยามันเกี่ยวกันไหมมันมีไหมม้าทอมดี้เนี่ย นะครับ ก็เอาไปใกล้ๆนะครับสำหรับใครที่มีม้าตัวผู้อยู่นะครับก็เอาตัวเมียเนี่ยเข้าไปใกล้ๆแล้วมันจะมีอาการฉี่แตกนะครับมันเจอตัวผู้มันจะฮิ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 แล้วก็ มันก็จะฉี่แตกนะครับนั่นก็จะได้รู้เลยว่านั่นน่ะม้าเนี่ยพร้อมที่จะผสมพันธุ์แน่นอนแต่นะครับแต่ ก็ไม่เป็นประจักษ์พยานได้ว่า ม้านั้นเป็นฮีทได้กี่วันแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไม่สังเกตแต่แรกเนี่ยก็คืออยู่ดีๆเราไปซื้อม้ามานะครับ เราไปซื้อม้ามาปุ๊บ เราก็ไม่ได้สังเกตเขาแต่แรกแต่แค่อยากจะรู้แล้วเพลินจูงไปแล้วเขาฉี่แตกเขาเป็นฮีทพอดีทีนี้เราจะส่ง ไปผสมพันธุ์เลยได้ไหม
ได้ครับแต่เสียตังค์ <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้วันแรกคือวันไหนเพราะฉะนั้นแล้วพอมันฉี่แตกเนี่ยเราก็จำวันไว้เลยว่าเอ้ยวันนี้นะ คือเขาฉี่แตกนะครับ แล้วทีนี้ก็คำนวณวัน อีก21วันโดยประมาณนะครับส่วนมาก TB เนี่ยม้าเทอร์เบตเนี่ยจะ21วันนะ21 23เนี่ยแล้วแต่ม้าเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้พอเราคำนวณได้ปุ๊บใช่ไหมสมมติครั้งนี้เขาฉี่แตกเราไปพานปุ๊บเราจำไว้ว่าแล้วเขาจะฉี่แตกอีกกี่วันนะครับพอเขาหยุดเรื่องของการที่อยากจะผสมพันธุ์แล้วเนี่ยไม่วอนแล้วนะครับก็นับตั้งแต่วันนั้นไปเลย นะครับก็ดูสังเกตอาการเขาแล้วเราก็ค่อย เอาไปผสมพันธุ์นะครับจะได้ไม่เสียค่าเลี้ยง จะต้องไม่ได้เสียค่าฝากเลี้ยงมากนะครับก็ผสมเสร็จก็เอากลับนะครับ อ้อทำไมไม่ได้เจอกันหลายวันนะที ไม่ค่อยได้เอาออกมานะครับช่วงนี้มัวแต่ทำงาน ดูตูดนะครับเป็นกระมัง อันนี้ก็ ม้าก็ยังผสมพันธุ์ไม่ได้นะครับสำหรับมัจฉาเพราะว่า อายุยังน้อยอยู่นะครับแค่3 ขวบเอง เดี๋ยวตีตูดให้ดู ตีตูด <laughs> เฮ้ยตีตูดม้าบ้านนี้ไม่ดีดนะจ๊ะ ก็ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะครับที่ไปฝึกลูกม้านะครับ ไอ้นั่นดีดผมบรรลัยเลยนะ มันก็ดีดหยอกๆจนสุดท้ายก็ชั่วโมงกว่านะครับก็ปามกันได้แล้วก็ยอมกันนะครับแต่ก็ยังไม่ดีเนื่องจากว่ายังไม่มีเวลาฝึกจริงจังนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบนะครับในความขี้โม้ของผมนะครับแล้วได้สาระนะครับก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนด้วยนะจ๊ะแล้วในช่องเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ม้านะครับเพราะว่ามันจะมี ปลูกหญ้าแพงโกล่าให้ม้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกหญ้าในแปลงนาบนเนินแล้วตอนนี้ผมทำเนี่ยโคตรจะเคี่ยวเนื่องจากว่าไม่ได้พรวนดินไม่ได้ยกคันนะครับปลูกกับดินพื้นๆนี่เลยนะครับเพราะว่าเทวดาไม่ยอมเป็นใจนะครับแดดร้อนเปรี้ยงเลยพอเราเริ่มปลูก ก็ไม่เป็นไรครับสู้ แล้วก็เอาความรู้มาแชร์กันนะครับ โอเคนะครับฝากกดติดตามมาช่องมัจฉาจอมป่วนด้วยนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้ก็ ขอจบเรื่องการ ผสมพันธุ์ม้าการสังเกตความเป็นฮีทนะครับไว้เพียงแต่เท่านี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ นี่ครับลากันด้วยไอ้ด้องนี่ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเกร็ดความรู้มาให้อีกนะครับว่าทำไม ลูกม้าผมถึงผอมนะครับภัยใกล้ตัวนะครับที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะโดนกับคนที่รักสัตว์มากๆรักม้ามากๆนะครับก็จะมีเรื่องกันเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับทิ้งท้ายไว้แฮ่ๆ